เรื่องเล่าเหตุการณ์ในวันมาฆบูชาวันนี้ ได้ปรากฏมีนกตัวหนึ่ง มาอยู่ที่บันไดตรงพรมตรงผ้าถูพื้นเช็ดเท้าที่บันไดขั้นแรกที่ลงจากข้างบนบ้านลงไปที่บ้านผีเมต ไม่ทราบว่ามาได้อย่างไร หลังจากที่ได้รายงานปณิธานไปแล้ว ในวันมาฆบูชาเพื่อถวายต่อพระแม่องค์ธรรมและสรรเสริญคุณขององค์ท้าวสักกะเทวราช หรือองค์เทวราชอินทรา เมื่อได้เปิดประตูออกไปเพื่อที่จะไปที่วัดนาคา ก็ได้ปรากฏว่าเท้าได้ไปเหยียบเอากับนกตัวนี้ที่อยู่ตรงผ้าถูพื้นที่เป็นผ้าเป็นพรมเช็ดเท้า ไม่ทราบว่าแมวนำมาหรือว่าเราได้เหยียบเขาตาย จึงได้นำมาวางบนพระแท่นเพื่อถวายให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพิจารณาสงเคราะห์แก่นกตัวนี้ แก่วิญญาณจิตวิญญาณของนกตัวนี้ ผู้เป็นเจ้าของร่างขันของนกตัวนี้ว่ามาด้วยจุดประสงค์ประการใด สมควรแก่การดำเนินการประการใด แล้วก็ในวันนี้ก็คงจะมีองค์ท่านพญายมราชก็คงจะได้ร่วมงานถวายการสักการะการรายงานผลงานถวายการบูชาเช่นกันในมหาปณิธานทั้งหลายของพระองค์ร่วมในงานวันมาฆบูชา ดังนั้นจึงขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้ให้รายงานถึงองค์ท่านท้าวพญายมราชให้ทราบถึงเหตุการณ์ของนกตัวนี้ เพื่อพิจารณาดำเนินการทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิด